ช่องเด็กบ้านบ้านอยากทำ YouTube ฝากเธอช่วยกดถูกใจ เด็กบ้านบ้าน
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการคัดลอกลิ้งค์ ไลน์ ID นะครับ แล้วก็ลิงก์ ไลน์กลุ่มของเรานะครับ เพื่อนำลิงก์นะครับไปเชิญเพื่อน แล้วก็เชิญเพื่อนเข้ากลุ่ม ไลน์ของเรานะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ทำเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอป Line นะครับ เมื่อเราเข้ามาใน Line แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ จิ้มไปที่ รูปไอคอนคนนะครับ รูปคนที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ จะอยู่มุมขวา เลือกที่คำสั่งเชิญนะครับ แล้วก็ จะมีป๊อปอัพหน้าต่างนะครับ ให้เราเลือกว่าต้องการเชิญเพื่อนด้วยวิธีไหนนะครับ เราก็เลือกเป็น SMS นะครับ อันนี้คือจะเป็นขั้นตอนการ คัดลอกลิ้งค์ ไลน์ ID นะครับผม จากนั้นให้เราเลือก เบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนนะครับ มาสักหนึ่งคน แล้วก็ ติ๊กถูกนะครับ แล้วเลือกที่คำว่าเชิญ เมื่อขึ้นมา ในหน้านี้นะครับ สังเกตว่าจะมี คำว่าส่งข้อความและโทรฟรีด้วย Line แล้วก็จะมีลิงก์นะครับ HTTP ให้เพื่อนๆนะครับ คัดลอกตรง HTTP นะครับ สุดไปถึง ตัว T ด้านหลังนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆยัง ไม่สะดวกนะครับ ที่จะ สามารถที่จะเลือกคัดลอกทั้งหมดเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วค่อยไปแก้ไข เลือกที่คำว่าคัดลอก แล้วก็นำไปวางไว้ในโน้ตนะครับ หรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราสะดวก ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะวางไว้ตรงคีปนะครับ ใน LINE จะมีคำสั่งคีปอยู่นะครับ แล้วก็นำลิงก์นะครับ ตัวนี้มาวางไว้ จากนั้นทำการแก้ไขนะครับ ให้เราลบ เราก็จะได้ลิงก์นะครับ ลิงก์ตัวนี้ก็คือจะเป็นลิงก์ LINE ID ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่าบันทึก ต่อมานะครับ เป็นวิธีการคัดลอกลิ้งค์ไลน์กลุ่มนะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่กลุ่มไลน์ที่เราได้สร้างไว้นะครับ ของผมก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ จิ้มเข้าไป จากนั้นให้เรา จิ้มไปที่รูปเครื่องหมาย มากกว่านะครับ ตรงตามที่ลูกศรชี้นะครับผม แล้ว จิ้มไปที่รูป จุดไข่ปลานะครับ 3 จุดที่อยู่มุมบนขวา เลือกคำสั่งเชิญนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตแถบตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกที่คำว่าลิงก์เชิญนะครับ จะเป็นรูป คล้ายๆโซ่นะครับ จากนั้นก็จะ แอป Line นะครับ ก็จะมีป๊อปอัพหน้าต่างเด้งขึ้นมาจะเป็น ลิงก์ของกลุ่มนะครับ ให้เรากดที่คำว่าคัดลอกลิงก์ ผมจะเซฟไว้ในคลิปเหมือนเดิมนะครับ เราก็ เอาลิงก์นะครับ ตัวนี้ ส่งให้เพื่อนนะครับ หรือว่าไปวางไว้ในตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์กลุ่มนะครับผม ได้แล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์กลุ่มของผมนะครับผม เวลาเราจะ ส่งให้เพื่อนเราก็ Copy ลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปวางส่งให้เพื่อนทางแชทหรือว่าไปวางไว้ ตามเฟซตาม Instagram หรือว่าตาม Twitter ตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ